หน้าใหญ่แก้มเยอะเหนียงย้อย ครบเลยค่ะ กรอบหน้ามันไม่ชัด เวลาที่เราถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย คือมันค่อนข้างที่จะหามุมยากมากๆเลย อยากจะมาลองร้อยไหมดูว่าตอบโจทย์กับปัญหาที่เราเจอหรือเปล่า อยากได้ความกรอบหน้าชัดให้เหนียงไม่ย้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้อยไหมอะช่วยได้แน่นอน เพราะว่าเวลาเรามองหน้าตรงเนี่ยหน้าเรากว้างเพราะว่าแก้มมากองตรงนี้นะคะ แต่เวลาการร้อยไหมเนี่ยมันจะดึงขึ้นแบบนี้ เวลาที่ตรงนี้ดึงขึ้นไปเส้นกรอบหน้านี่ที่หมอชี้จะชัดขึ้น
จะบอกว่าเห็นผลชัดมากเลยนะ การร้อยไหมเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยทำให้ใบหน้าของเรามันยกกระชับขึ้นไปนะคะ แบบไปสร้างคอลลาเจนใต้ผิวให้เราได้ด้วยนะ ก็คือหน้าเราจะมีความใสเต่งตึงแล้วตอนนี้ตัวเองสามารถที่จะหันมุมไหนถ่ายรูปมุมไหนก็คือเป๊ะแล้วนะ ไม่ต้องหามุมให้มันยากเย็นแบบแต่ก่อนอีกต่อไปนะคะ